ค่ำคืนอันเงียบสงบ มันเป็นความผิดของข้าเอง บาดแผลเล็กน้อยแค่นี้ก็แค่เจ็บปวดทางร่างกายเท่านั้น ฉู่เฟิงจะเห็นท่าแท้ของสำนักมารรัตติกาลแล้วใช่ไหม เซี่ยซีเย่ฟูเหลียนเซิงพวกเขาก็เป็นเช่นโยหมิงเติงทั้งนั้น ถ้าหากพวกเขาไม่ชอบเจ้า เจ้าก็จะไม่มีวันได้รับสถานะเป็นศิษย์ของสำนักมารรัตติกาล โยหมิงเติงกั้นความปรารถนาที่อยากจะได้มหาศาตราวุธระดับชั้นราชันและปล่อยเจ้าไปก็นับว่าโชคดีแล้ว เจ้านับว่าเป็นภัยต่อพวกเขา มันอาจจะขัดขวางแผนการครอบครองตำแหน่งเจ้าสำนักของพวกเขา อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ทำไมคนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ข้าคิดว่าพวกเขาคงจะมาเพื่อการกระทำบางอย่างเป็นแน่ ณ ตำหนักฉู่เฟิงบนยอดเขาสายหมอก ตอนนี้สำนักมารรัตติกาลตัดความสัมพันธ์กับข้าแล้ว คราวนี้ข้าจะเข้าหาฟู่เหลียนเซิงด้วยวิธีไหนดีล่ะ ความหวังในการช่วยชีวิตชิวฉานเฟิงก็เริ่มริบหรี่เต็มทีแล้ว บางทีมันอาจจะส่งผลกระทบต่อคนใกล้ตัวของข้าด้วย ศิษย์น้องฉู่เฟิง เออพวกท่านมาแล้ว เจ้าพูดสิ เจ้าเองก็พูดสิ นี่พูดออกไปสิ แห รีบพูดออกไปเลย เออ พวกเจ้ามีเรื่องอะไรจะพูดกับข้าอย่างนั้นเหรอ เออ พี่ใหญ่ฉู่เฟิงจื้อหลิงมีเรื่องที่จะพูดกับท่าน เออ ใช่แล้วใช่แล้ว น้องจื้อหลิงมีเรื่องที่จะพูดกับเจ้าน่ะ นี่ นี่พวกเจ้า <laughs> จื้อหลิงเจ้ามีเรื่องอะไรก็พูดมาตรงๆได้เลย ฉู่เฟิงจะรู้ไหมอีกไม่กี่เดือนเส้นทางสวรรค์ที่จะไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธก็จะเปิดตัวแล้ว เฮ้ เส้นทางสวรรค์จะเปิดออกแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เห็นจะรู้เรื่องนี้เลย เส้นทางสวรรค์จะเปิดปีละครั้ง และตอนนี้พวกเราก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ดินแดนทะเลตะวันออกแล้ว ที่พวกเรามาหาเจ้าวันนี้ก็เพื่อมาชักชวนเจ้าไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธ เออ นี่พวกเจ้าวางแผนที่จะไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธอย่างนั้นหรอ พี่ใหญ่พวกเราอยู่ที่นี่ต่อไปมันก็ไร้ประโยชน์ แทนที่จะเอาชีวิตรอดที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายไม่สู้ไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธจะดีกว่าหรอ ข้าได้ยินมาจากผู้อาวุโสชิวสุยแล้ว ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธนั้นยากที่จะรับมือกว่าดินแดนทะเลตะวันออกมาก แม้พวกเราจะอยู่ในวัยเดียวกันแต่พวกเราก็อยู่ระดับเหนือยุทธ ขณะที่พวกมันอยู่ระดับเจ้ายุทธ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธเป็นสถานที่ฝึกฝนผู้มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องไปที่นั่น เจ้าควรต้องรู้ก่อนนะ ว่าทำไมข้าถึงยังไม่ออกไปจากดินแดนทะเลตะวันออกนี้ พวกเรารู้แล้ว แต่พี่ใหญ่ฉู่เฟิง สำนักมารและติการไม่ได้สนใจความภักดี ดังนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องทำงานหนักเพื่อพวกมันหรอกนะ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนภักดี และแน่นอนว่าเจ้าจะต้องโกรธเคืองคนพวกนั้นแน่ ถ้าว่าที่เจ้ายังไม่ออกไปเพราะว่าเจ้ามีบางสิ่งที่เก็บงำอยู่ ข้าพูดถูกไหม ใช่แล้วข้าเป็นศิษย์ของชิวฉานเฟิง และข้าได้ให้สัญญากับเขาแล้ว ว่าข้าจะช่วยชีวิตเขาไว้ให้ได้ ข้าสามารถตัดความสัมพันธ์กับสำนักมารรัตติกาลได้ แต่ข้าไม่สามารถตัดขาดระหว่างศิษย์กับอาจารย์ได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเจ้าช่วยชีวิตชิวฉานเฟิงได้ เจ้าก็จะตัดขาดความสัมพันธ์กับสำนักมารรัตติกาลได้สินะ เอะแห ขอแสดงความยินดีที่ท่านบรรลุระดับเจ้ายุทธห้วงที่สองได้สำเร็จ หลังจากที่ฝึกฝนมาตั้งนาน ในที่สุดข้าก็ทำสำเร็จแล้ว ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่คู่ควรกับตำแหน่งธิดาศักดิ์สิทธิ์แห่งวิหารปัดผันสวรรค์แน่ ฉู่เฟิงข้าได้ยินเรื่องที่เจ้าคุยกันแล้ว เจ้าน่าจะบอกเรื่องชิวฉานเฟิงกับข้าให้เร็วกว่านี้ ถ้าหากเจ้าบอกข้าเรื่องนี้ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรา เจ้าคิดว่าข้าจะไม่ช่วยเจ้าอย่างนั้นหรอ เจ้าไม่จำเป็นจะต้องตามหาฟู่เหลียนเซิง เพราะว่าข้าสามารถช่วยชิวฉานเฟิงได้ ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับเขาไม่มีทางที่ข้าจะปฏิเสธหรอก ฉู่เฟิงเจ้าอย่าโกรธข้าไปเลยนะ ข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าไปเสี่ยงก็เท่านั้น อีกอย่างหนึ่งผู้อาวุโสชิวสุยก็ปฏิบัติกับพวกเราเป็นอย่างดี พวกเราไม่ควรจะปิดบังเขานะ